เล่นที่สูงอ่ะ
เนี่ยแกมาเออ
มันหนาวๆหน่อย
ใช่ฮะ
แข่งจบวันนี้อีกทีคือซีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะแกมาเล่นอยู่บนที่สูงนะ แล้วพี ดับเบิลยูแปด จอดพักโกดังพี่อาร์ตแล้วไปต่อ
ใช่ครับแข่งจบวันนี้อีกทีนึงไปซีเลยครับ อีกซีก็น่าจะอีกประมาณ
นี่วงอัปเดตแล้วหรือเปล่า
สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วครับถึงจะเริ่มแข่ง
ใช่
ยังนะ
มั้งนะผมไม่ชัวร์
พี่อาร์ตวงวงอัปเดตแล้วนี่
อัพอัพอัพแล้วใช่ไหมฮะ
ทำไมเขาไม่แข่งด่านหิมะด่านหิมะเอาออกไป
อัพแล้วกินน้ำน้อยลงแล้วฮะ
อ่
แล้วครับ
แล้วเด้งขวามาหน่อยๆ
า
ครับ
ขอบคุณคุณเอกชัยนะครับ
แล้วลาหาลา
เรียบร้อย
อ้าว
ซิโอเอ้ยกอไผ่ฮะโดนตัดออกจากเกมจากเมจิกอีสปอร์ต
โดนอีกแล้วไผ่นี่อดเล่นประจำเลย
ไปเจอกันยังไงฮะดูโหดูครับ
จังหวะการเคลื่อนตัว
โอ้โหการเจอกัน
แต่พอ ยิงไผ่ไปได้มันเกมมันก็ยังไปต่อได้ไผ่มีเวลาคิดเยอะ
คือต้องบอกว่าเมจิกเนี่ยแกกระจายตัวกันอยู่นะครับตาม high ground ครับแล้วเหมือนว่ากอไผ่เนี่ยไปจุ่มเข้าเมืองเมื่อกี้นี้
ครับ
ทำให้โดนยิงจากเมจิกนี่ครับควันยังขโมงโฉงเฉงอยู่เลยฮะ
คือผมกลัวว่าจะไม่ได้เสียกอไผ่คนเดียวสิครับตอนนี้ คือดูจากตำแหน่งการยิงของเมจิกเนี่ยมันเห็นเกือบหมดเฮ้ย ป๊อป
ถามจริง
อย่านิ่งนะ
ยังให้ยังนะฮะบอกมันมันยิงยากครับแล้วฟลุกทีเอสโดนน็อกจากอาร์มโจนะ พี ดับเบิลยู แปดแปด โอ้โหแล้วกลางถนนเลยดิแล้วอาร์มโจนอาร์มโจนโดนกดอยู่แล้วเวลมอสครับพยายามจะหาทีแล้วปอนไซ steal kill อย่างไวนะท่านผู้ชม
โอ้โหสวยจัดมิด
นี่ครับ Power แปดแปดครับเข้ามาอยู่ในตึกด้านในแล้วนะครับ
ไม่แย่งคิวเขาเฉย
เหมือนตอนนี้หลายทีมแกมาซื้อที่ในรอสเอลเนสเหมือนวงจะจบในเมืองพี่
นั่นสิครับ มาดูกันต่อนะ
เอากี่ทีมไปแข่งต่อเอาสองทีมครับ
ว่าจะจบ กลางเมืองเลยไหมครับหรือว่าจะริมริมเมืองหน่อยครับดูครับ
เอาเพิ่มสองทีมนะเอาเพิ่มสองทีม
เอาเป็นครอ โดนตัดฟุกไปก่อนนะครับระหว่างเดินทางเข้ามาครับและใกล้ๆนี้ดันมีทีมแฟลชอยู่ด้วยนะ เนี่ยครับ ตอนนี้คนที่โดนตัดไปนี่ก็มี First Clan ครับโดนตัดกอไผ่ไปและ Power แปดแปด โดนตัดฟลุก ที เอช ไปครับ
แล้วทีมที่ตกชั้นมีผลอะไรบ้างครับ
วงใกล้จะอัปเดตเป็นเฟสที่สามครับ
อ๋อ ถ้าตกชั้นก็คือเสียสล็อตครับ
ครับ
อันดับสิบสามถึงสิบหกคือเสียสล็อตต้องไปคัดใหม่ครับ
The Mid ดูจะเป็นทีมสุดท้ายที่เข้ามา
<laughs> กอไผ่
เอ้ย
ในวงนี้
ใช่ครับแล้วลาซิโอใกล้ๆนะครับต้องระวังให้ดีครับ <coughs> คือเหมือนตอนนี้ต้องสวดมนต์แล้วพี่อาร์ตว่าวงจะเด้งขึ้นหรือเด้งลงถ้าเด้งลงเนี่ยโดดหาเจ็ดแสนดีอินฟินิตี้นะอันนี้ผมพูดตรงๆเลย
แต่กอไผ่เขาเป็นสเกลไงเขาเสียบ่อยมัน มันถามว่าแปลกไหมมันมันไม่แปลกหรอกการเป็นสเกลอ่ะ
<laughs>
ถ้าเด้งลงอะนะ
แหม่
อุ้ย
เด้งขึ้นครับใจกลางเมืองครับ พี ดับเบิลยู แปดแปด พี่อาร์ตครับ
เอาเรื่องแล้วครับแบบนี้ ใครซื้อที่ในเมืองไว้นี่ผมบอกเลยว่าที่ขึ้นนะราคาขึ้น
โอ้ในเมืองนี่คือแบบที่แล
ขึ้นใช่ที่ขึ้นเจอลาดขึ้นแล้วครับกำลังจะขึ้นสวรรค์แล้ว
แน่นอน
เอ้า
ฮะจังหวะการเคลื่อนตัวโดมิทเลสยิงไปแล้วเมจิกพยายามจะหาวิธี
โดนสวน
steal อยู่ เดี๋ยวดูครับไดฮาร์ดดอมดอมมองมองอยู่
เหมือนขึ้นรถแล้วโดน
แล้วป๊อปเหมือนจะเดินกลับไปช่วยนะครับวินทเลสใช้จังหวะนี้ครับเดินขึ้นมาครับเอาพื้นที่ต่อเนื่องไปก่อน
โอ้โหดูครับ
เฮ้ยเหมือนจะเอาด้วย
ครับและเรียบร้อยครับเวลมอสครับไปน็อกใส่ชเวฟด้วยเหมือนกัน
เฮ้ยแล้วจังหวะที่ชุบนั้นมีคนมาเพื่อนผมบอกเลยเพิ่มมูดเฟสแคนมาเยือนฮะ อุลเฟสแคนแกกล้าเล่นมากนะคือแกปะทะเลยเหรอฮะ
แต่ที่เฟสแคนไม่ดีนะ บอกเลยที่เฟสแคนไม่ดีครับตึกนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แกปะทะเลยเหรอฮะแกปะทะเลยเหรอฮะเจอหลาดระเบิดมาครึ่งหลอดเนียนๆอยู่โดดลง
เอาละครับ
เอาแล้วเจอหลาดไม่ออกด้วย
มาป๊อปเฮ้ยเจอหลาดเพื่อนอยู่ไม่ได้แล้วเฮ้ยรีบก่อนเพื่อนอ้าวเจอหลาดบอกแล้วชุบกันเลย
เอาเจอหลาดไม่ออก
ดูครับ power แปดแปดแปด ฮาเดสแกก็
จริงที่เฟสแคนไม่ดีนะทุกคน
คุมจากด้านล่างนะครับส่วนเวลมอสรอจากด้านบนแล้วระเบิดยอยเข้าไป
โอ้ยน็อก
เรียบ
ชั้นสองเรียบร้อยฮะอาร์มโจนปาระเบิดน็อกใส่ เอ็ม เอ็ม ไปครับ
ใช่ครับแล้วอาร์มคอต้องวิ่งขึ้นไปก่อนแล้วดูอาร์มโจนโดนโดนระเบิดมาเหมือนกันแล้วก็ระเบิดสวนกลับเข้าไปยังให้ยังเอาตัวรอดกันได้อยู่สำหรับ พี ดับเบิลยู แปดแปด
น่าจะไม่รอดแล้วพี
แล้วทีมแฟดเดินขึ้นมาทีมแฟดเดินขึ้นมาแล้วเหมือนเจอลงก่อนดีกว่าเขาไฟเบรกเอาไว้
ดับเบิลยู
แหม่ขึ้นไปไม่ได้ครับอาร์มโจนครับชเวฟแกมาปิดทางขึ้นก่อนแล้วกลางระเบิดรออยู่แล้วเรียบร้อยเอาวิคลอไปน็อกใส่อาร์มโจนจนได้แล้วเอาวิคลอเก็บฮาเดสน็อกไปด้วยครับโอ้
เฮ้ยเหมือนรู้ โดน
อุ้ย
โหอาวิคลออย่างดุอะ
จริงครับแกคิวไปแล้วหนึ่งนะครับแล้วเป็น double knock นะครับแล้วดูชเวฟ
เหมือนชเวฟรู้นะเนี่ย ว่าด้านบนมี
แกถ่วงเวลาให้เพื่อนนะเนี่ยชเวฟเนี่ย
โคตรโคตรโหดช็อตนี้
ใช่ครับ ประเด็นคือตัวด้านบนเนี่ยยังเคลียร์ไม่ได้นะครับ
โอ้โห
ครับ
หายไปสอง
เวลมอส
โดนโถมสามนี่คือจบเหมือนกันนะ
น่าจะต้องรอเคลียร์ขึ้นไปทีเดียวนะครับ
จริงๆวิ่งกลับไปชูเพื่อนก็ได้นะเวลมอสอะ
เขาจะขึ้นไปทีละคนเนี่ยมีสิทธิ์โดนเก็บหมดนะฮะ
อืม
ถอยดีกว่าว่าเพื่อนน็อกอยู่ไม่คุ้มเออถอยแหม่ตัดสินใจดีอยู่
เรียบร้อยอีกด้านหนึ่งครับเป็นบราก้าครับหันไปน็อกใส่แจสเปอร์แล้วเวลมอสตัดสินใจ ตัดสินใจโดดลงไปเลยครับโดดตึกไปเมื่อกี้ไม่น็อกครับแล้วเป็นบราก้าโดนยิงมาจากไหนไม่ทราบเหมือนกันนะเจ็บหนักต้องปั๊มยาก่อนฮะ
อุ้ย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 
อืม
ไปแล้วกลับไปชุบเพื่อนดีกว่า
ในเมืองตอนนี้เนี่ยมันก็คาดเดายากนะถ้ามันเด้งออกไปอีกก็จะลำบากกันหลายทีมเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เกมที่สามอยู่ครับเกมที่สาม
เดี๋ยวต้องดูครับก็สวดมนต์กันนะ พีดับเบิลยูแปด ครับ reset กันมาได้ครับแล้วดู เอ็กซี่เปิร์มูดครับแจสเปอร์น็อกอยู่นะครับ ทำยังไงดีครับโอ้โหแล้วไงเหมือนแกเงยหน้ามองนะ
ใช่ครับ เอาแล้วมิสต้าตัวน็อกไปจากคอนเซปต์ครับของวอลดัสนะตอนนี้ นี่ครับ Power แปดแปดอยู่บ้านเดียวกันนะครับ
โอ้โหมิดหล่อมเลยจังหวะเนี้ย
อย่างน้อยเวลมอสแค่ออกไปช่วยเพื่อนครับฮาเดสที่น็อกอยู่ ใจแกถึงเหมือนกันครับเวลมอสแล้ววงเด้งฮะด้านบนของลอสเลียวเนสครับ
อีทูนาย ไม่รู้ว่า
อ้าวแล้วมันเด้งไปหาใครฮะ เอ็ม ไอ ที เอส นะพี่อาร์ตฮะแล้วดูกิวี่ กิวี่เคาะอยู่
ต้องรอดูว่าเบรกจะเข้ายังไง
แต่ พีดับเบิลยู แปดแปด ยังติดอยู่ในยังติดอยู่ในวงนะท่านผู้ชมนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าที่น่าห่วงคือ เอ็ม ไอ ที เอส เนี่ยเหมือนมีคนจะมาแจมแล้วอิทูนายเชอร์ตี้น็อกวงไปครับแล้วดูกิวี่ตอนนี้เจ้าการเจ้าการลุ่มๆดอนๆต้องวิ่งต่อเนื่องไป
เรียบร้อยขับไปรวมแล้ว
แล้วเป็นเมกาไมล์ครับไปน็อกเฮดช็อตใส่ได้ฮาร์ดได้แล้วเบวี่ปาระเบิดน็อกสเปกชูไปตรงนี้เลยฟุกโหหกครับไปเก็บคิวปิกาชูจากเกมไปซีเนียร์น็อกวงเองฮะซีเนียร์
อุ้ย เอ้า น็อกวงได้ไงวะกล้อง
อ้าวแล้วดูฮะไดฮาร์ดครับไปโดนเก็บจากฟลุกครับตรงนี้
มันพลาดโดนใครยิงน็อกวงงงเอ้าอาร์ไอน็อกอีก
โอ้โหแล้วไอ้น็อกวงอีกหนึ่งทำไมเกิดอะไรขึ้นครับแบบนั้นครับอะไรแค่นครับ โดนน็อกไปจาก ไอแม็ก ครับเชอร์ตี้ตายวงไปปีเตอร์น็อกมาจาก ไอแม็ก ครับ ไอแม็ก จังหวะนี้สวยงามเหลือเกิน
ใช่ครับทางด้านซ้ายนี่มีเดอะมิดกำลังจะเจอกับทางด้านของเบคอนเหมือนกันแล้วดูไอแม็กครับได้คิวจากไรแคนไปแล้วซีเนียร์ตายไปแล้วครับเบคอน
เรียบร้อยสิเนี่ยตาย วงมันก็ไม่ได้แรงนะเหมือน
ทีนี้ต้องลุ้นไอซ์ฮะไอซ์ก็ไม่น่าจะรอดแล้วฮะดูทรง
เฮ้ยแล้วเฟสแคนอ้อมมาเหมือนกัน
ไอไม่รอดแล้วครับ
เฮ้ยจะมีที ที โอ้
เฮ้ยเฟสแคนอ้อมมาเหมือนกัน
ดี ทูอี ก็ลำบากแล้วไอตายวงไปแล้วนะครับแล้วเฟียสทอยตอนนี้วงมันค่อนข้างอือโหดครับหลายทีมขับรถเคลื่อนตัวเข้า
ครับ
อ้อมมาโคตรดีอะเฟสแคนอะ
วงกันเพื่อหาพื้นที่เล่นล็อกวิ่งวิ่งมาแล้วตรงนี้
อุ้ย
ยังไงฮะเดอะมิดอีสปอร์ตด้านหน้ามีดีทูอีดี
อุ้ยแล้ววงเจ็บ
ทู อี บอกเจ็บหนักเหลือเกินขอเข้าวงก่อนเพื่อนอย่าเพิ่งยุ่ง
เฟสแคนไม่คุ้มเลยวงเจ็บ
ดี ทู อี เคลื่อนตัวต่อเนื่องไปเดอะมิดอีสปอร์ตมาแล้วเฟสแคนมาเหมือนกันและโทนี่เคนน็อกวงครับพี่ฮะ
ล้มหนึ่งเรียบร้อยวงเจ็บ
อือหือเอาละครับแล้วดูฮะแม่อินฟินิตี้ครับเป็นกอสซันนี่โดนน็อกไปเหมือนกันจากไอแม็กและไอแม็กก็เฉิดฉายเหลือเกินให้เกมนี้ครับแม่
เข้าวงมาได้แค่คนเดียวคือวินทอเลสเหรอ
ไปเก็บคิวทางด้านอินฟินิตี้เหมือนกันครับ
โอ้โหไม่คุ้ม
แล้วภาพจัดกลับมานี่รู้สึกว่าจะเหลือแค่วินโทเลสคนเดียวแล้วหรือเปล่าแต่โอเอ็มเหลือ เอ็ม อาร์ ไฟว์ ด้วยครับเอ็ม
เอ้าแล้ว
อาร์ ไฟว์ แกจอดเฟิร์สเอดขึ้นมาเสร็จทันพอดีครับแล้วด้านหน้ามีไอซ์
คนที่เดียวกับ ดีด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอ๋อ ดี ทู อีขออภัยไอซ์ตายไปแล้วเหลือ
หืม
ดี ทู อี กับเออร์นี่ครับแล้วด้านบนสูงๆตรงนั้นมี
อ่ะสองหนึ่ง
เอ็ม ไอ ที เอส ด้วยนะครับแล้ววินโทเลสจอดเนินต่ำมาตรงนี้แล้วชเวฟไปน็อกทางเจ้าการครับ
ยังไง จะหนี น่าจะหนีเข้าวงเลย มุดเข้ากลางวงเนี่ยเหลือเหลือ
เมื่อกี้
และนาเจียน็อกวง
นัด อืมดูครับ
เกมนี้เจิมทีมไรครับ
ขนาดเออ
ดูครับท่านผู้ชมครับตัดมาที่เดอะมิดบ้างครับ
เฟสแคนนะครับแต่ว่าตอนนี้วิกฤตอยู่
นาจูเนียร์โดนเก็บไปแล้วครับจากโนซี่ฮะไปน็อก
เฟสเหลือเหลือหนึ่งเหลือเหลือสอง
อีกแล้วเหรอฮะ
คิวมาครับ
แต่อยู่นอกวงหนึ่งคน
อีกแล้วเหรอฮะ
อืม
นี่ไงนี่ไงมารุนไฟตามไป
แต่ตาไวเหลือเกินนะโนซี่
จริงครับแล้วล็อกล็อกเห็น เอ็ม อาร์ ไฟว์
รอดน่าจะรอดนะ
ล็อกเดินมาต่อไหมไม่ติดใจอะไรแต่เฟียสทอยจะรับต่อเฟียสทอยจะรับจบ รับจบจาก
น่าจะรอดครับ
เอ็มอาร์ ไฟว์ เอ็ม อาร์ ไฟว์ เหินขึ้นมาแล้วปีเตอร์โดนน็อกครับ
เอาละครับ
โอ้เข้ามากลางวงเลยเฟสแคน
เฟสแกนเอาตัวรอดมาได้ครับแล้วมาฝั่งตัวแล้วจังหวะจอดมันช้า
สวยจัดตอนนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เรียบร้อย
โอ้
เขาลงผิดมุมไปหน่อย
โอ้ยแต่รอดรอดอยู่รอดอยู่
โอ้โหอย่างสวย
โอ้โห
เรียบร้อยออกเกม
อ้าวแล้วออนไลน์ยี่สี่เห็น ดี ทู อี ชุดเดียวเท่านั้นครับแล้วไฟโดนซ้ำออกจากเกมทันทีครับ
ก็เหมือนเวลมอสนะครับที่จะได้แต้มจากเอ็มอาร์
เอ้าใครไปซ้ำมารุนไฟอ่ะ
ไฟว์ไปครับแม่
ใช่ครับพี่อาร์ต
อ๋อเวลมอส
ดูครับอะไรสิแล้วเป็นไซยูริครับไปน็อกใส่อเวจีจนได้เลยครับ
เหลือวินแต่วินวินวงดีอยู่นะ
ใช่ครับ เอ็ม ไอ ที เอส ครับออนไลน์ยี่สิบสี่ได้ตำแหน่งที่สวยเลยทีเดียวนะครับแล้วเหมือนเออร์นี่ชุบ ดี ทู อี กลับขึ้นมาครับ
เฟสแคนออกตอนนี้ไม่สวยนะศูนย์แต้ม
ฝั่งไปต่อนะครับ ดูฮะออนไลน์สี่ แล้วเรียบร้อยลาซิโอครับ ไปได้คิวจากอเวจีของชาร์เปอร์มา
เรียบร้อยวงดีดเข้าอยู่
ใช่ครับ
เบคน่าจะสบายอยู่ แค่แต่เบคเหลือสอง
ที่ใส่ดีครับเมจิกชาร์เปอร์
ผมไม่รู้ว่าเบคเขาไปล้มยังไงสองคนเนี่ย ต้องถามต้องถาม
ชาร์เปอร์ เอ็ม ไอ ที เอส ลำบากแล้วครับ วอร์ดัสมาแต่เปิดน็อกไปได้ก่อนจากสโตนครับ
อุ้ย
น็อกไปหนึ่งแล้วสโตนต้องปั๊มยาก่อนไหม
สโตนต้องปั๊มยาแล้วหลบระเบิดมาเหมือนกันแล้วปาไปแม่โถมเข้าไปอีกลูกหนึ่งจากบอนไซครับแล้วดูสโตนต้อง first aid ก่อนแล้วกิววี่ก็เจ็บด้วยนะครับ
จังหวะนี้ควรไปรวมนะเอาจริงๆอ่ะ
เอส วาย เอ็กซ์ มือเพื่อนมาเติม smoke แล้วปอนไซปอนไซยังไงต่อ
ควรไปรวมแล้วเออ
ปอนไซขึ้นรถมาขับรถฉีกออกมาเหมือนจะหนีครับพี่อาร์ตเหมือนจะหนีเข้าวงมาก่อนแล้วสวิตโดนน็อกจากเมกาไมล์ไปของ
ไม่ควรอยู่กันคนละจุดแล้ว เวลาคิวเข้าวงมา
เอ เอฟ ปอนไซเลี้ยวมารวมตัวกันก่อนแล้วสโตนจอดมาค้ำไฮกายุชเวฟไปเก็บไซยูริออกจากเกมไปกิวี่พยายามด้อมๆมองๆอยู่กิวี่ออนไลน์ยี่สิบสี่ออนไลน์ยี่สิบสี่ชะเง้อชะเง้อดูอยู่ด้วยครับ
ดูครับ
แล้วดูเจ้าการได้ตรงนี้ล็อกคอนเซปต์ได้
แต่เวลเข้ายากครับช็อตนี้
นี่นะครับ
มาดูนูซี่
ลูซี่
มาแล้ว
อินฟินิตี้เคลื่อนตัวมาครับ
ใช่ครับ
รู้สึกจะเหลือแค่สามคนแล้วนะ The Infinity ครับ
แล้วทำไมโดนยิงรับหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันตรงนี้แต่วอลดัตโดนกดอยู่แล้วเจ้าการตรงนี้เก็บคอนเซปต์ออกจากเกมไปครับแล้วลายยี่สิบสี่จากนี้เป็นน้องเจ้าการของ อี ทู ไนน์ ไป อี ทู ไนน์ จบแล้วครับท่านผู้ชมฮะจบสิบหก
เป็นแค่นี้ต้องกัดฟันเลยตอนนี้
เอาละครับดูตรงนี้กันบ้างครับเพอร์มูลครับ
อีทูไนน์
หนึ่งในทีมที่มีลุ้นในเรื่องของ top สองนะ
อีทูไนน์
ใช่วงเข้าเฟสแต่เหลือหนึ่ง
ครับ ตัดมาดูที่ภาพกว้างๆนี่แน่นไปหมดครับพี่อูครับ ตรงนี้ที่คือเขาไม่ได้เคลื่อนตัวออกนะ
อือหือ
ตรงนี้ เอ็ม เอ็ม ครับโดนน็อกจากระเบิดของเมกะไมล์
ครับ
แก๊งในเมืองพวกเขายังยึดมั่นถือมั่นอยู่นะ
เมกาไมล์เล่นดีมากอะ
เพราะว่าวงมันเด้งลงมาครับ
ครับ ครับ
นี่ฮะ เรียบร้อยฮะ
ยังไงฮะเจ
น็อกไปอีกหนึ่งฮะ อือหือ
ใช่ครับยี่สิบสี่ ที อาร์ โดนน็อกไปจากเจมส์นะครับแล้วกิวิโดนยิงแล้วระเบิดจากออนไลน์ยี่สิบสี่ไปครับแล้วดูเอส
ลุก ทันออกไม่ทัน
โอ เอ็กซ์ ฮะน็อกด้วยครับรถมันระเบิดครับแล้วไม่ก็มาครับได้ซ้ำจากเอ็มเอ็มไป
เวลเข้ายากครับเวลเข้ายาก
เอส โอ เอ็กซ์ โดนซ้ำออกจากเกมจากสโตนครับของ เอ็ม ไอ ที เอช
ดูครับชูเวฟครับ รออยู่แล้วครับ ไม่ <coughs> ทางฝั่ง เอ เอฟ นี่รอซัดเข้าใส่ power แปดแปดเต็มๆตรงนี้แล้วดูฮะ
อุ้ยกลางวงเป็นเฟสแคนเลยว่ะทุกคน
จุดที่ เอ็ม เอส อยู่มันอยู่ขอบแล้วนะครับซึ่งมีมาร์ตินอยู่ด้วยนะครับ
อยู่ได้อีกยาวอ่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องดูกันครับ เอ็ม ไอ ที เอช จะเล่นอย่างไรนะครับแล้วดูครับรถเฟียสยืนเป็นหน้ากระดานเลยครับสำหรับ เอ็ม ไอ ที เอช
แต่ถ้าวงลงไปด้านล่างนี่อาจจะโดนเฟสแคนจิ้มไปชาร์จก่อน
อย่าเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจุดจุดพลุขึ้นฟ้า
ออนไลน์น่าจะน่าจะเห็นนะว่าเขาอยู่ไม่ครบอะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าออนไลน์ส่องหรือเปล่า
ยังฮะแจสเปอร์ แจสเปอร์ต้องหลบระเบิดก่อน
ดูฮะ
อืม
ระเบิดมาหนักเหมือนกันครับ แต่ละจุด Onyx อุ้ยแล้วไลฟ์สี่กำลังโดนยิงทักทายจาก Onyx เหมือนกันฮะแม่โดนด้วยครับ
ครับ
วงนี้จะพาขึ้นไปนอกเมืองหรือว่าจะกลับเข้าเมืองที่มันหนาแน่นเหลือเกินตอนนี้และเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยโอ้โห ขอบวงเป็นวินทอเลส
โอ้โห เด้งไปแบบมันเป็นจุดที่ไม่เชิงว่าเป็นเมืองนะเป็นแบบว่า
แล้วจะลงยังไงมากกว่า
ตู้คอนเทนเนอร์อะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่เป็นคอนเทนเนอร์นะ
กับโกดัง
ประเด็นคือมิดจะลงยังไงมากกว่าครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ออนไลน์ยี่สิบสี่พยายามดูอยู่นี่แหละครับ
ใช่ครับ
โอ้แล้วเบคอนไทม์เข้ามาแล้ว
คือลงลำบากอะ
มีทอเลสพี่อาร์ฮะเกาะอยู่ตรงนี้
ช็อตเนี้ย
อือหือ
หุย ออนไลน์ยี่สิบสี่เห็นแล้วครับ
จะพยายามจะเก็บข้อมูลก่อนที่จะลงไปนะสำหรับ เอ็ม ไอ ที เอส ครับดูฮะแล้ว
อืม
ใช่ครับ
พอขึ้นรถไฟฮะหาเหลี่ยมชนก่อนว่าตรงไหนเหมาะสมที่สุด
มีรถคันเดียว แต่ดูแล้วน่าจะเล็งน่าจะเล็งไว้ละ
ใช่ครับ ดูครับปอนไซขึ้นรถมาเหมือนกันครับภาพต่างไปที่ RRQ กำลังโยเยะอยู่กับทางเมจิกอีสปอร์ตและมีดีอินฟินิตี้ด้วยนะครับ
เฮ้ยวินวิ่งออกมาระวังโดนคิว ซี นะ
เอาเลยครับต้องบอกว่าตอนนี้วินทอเลสก็ยังไม่ตายนะดีอินฟินิตี้ตอนนี้เหลือสามคนครับเริ่มแปด smoke ครับพยายามจะเข้าไปแล้วเวลมอสตรงนี้ไปเราเจอหลากของโปรโมมูดไปเวลมอสเวลมอสสเปรย์มาตรงนี้เก็บเจลาจากเกมไปดูครับโดนข้ามจากที่สูงครับแล้วเวลมอสรอจังหวะอยู่นอกแล้วยี่สิบสี่โดนยิงแล้วระเบิดน็อกไปเหมือนกันแล้วนี่ตรงนี้ไปน็อกเจฟได้ของออลิกอีสปอร์ตมาซิสเกลลี่ไประเบิดน็อกยี่สิบสี่
น่าจะแตกครับมิด เพราะว่า RRQ ไปโฟกัส
ที อาร์และจัสเปอร์ระเบิดน็อกเวลมอสเอาละในเมืองผมบอกเลยบันเทิงอาวิคอนระเบิดน็อกเบวี่ไป
ดูครับ
เฮ้ยแต่มาละ
แล้วออร์ยี่สิบสี่เก็บเกมไปแล้วจากรัชไนท์ ดี ทู อี ไปเก็บคิวเจฟออกจากเกมไปฮะออนนิกซ์ตรงนี้ลาซิโอไประเบิดน็อกเซจัดวิดไปครับ RRQ เหมือนในประเทศบางส่วนลงมาแล้วแล้วตรงนี้ดูอาร์วิคอร์ไปน็อกใส่นี้เหมือนกันฮะแล้วดูเพิร์มูดเดินเข้าใส่ทางด้านออนนิกซ์
มิดลงมาละ ตายไปหนึ่งเสียออนไลน์ไปหนึ่ง ด้วยความที่มันลงยากด้วยแหละผมเข้าใจ
โอ้โห
อาร์วิคอร์ไปน็อกใส่ทางด้านของผู้โหเหมือนกันฮะแล้วมีผู้ไปน็อกเฮดช็อตใส่เมล่าครับ
ใช่ครับแล้วดูเมกาไมล์ตัวนี้ไปน็อกอาวิคอร์ได้เบวี่โดนซับสเกตจะโลแกนไปแล้วเพิ่มมูดได้ใส่สีม่วงได้ใส่มาวิคอร์โดนเก็บสเกตไปมิล่าโดนเก็บสเกตจะหมีภูไปแล้วรีบแปดสโมกเลยป๊อประเบิดลงไปแล้วชเวฟตัวนี้ไปเก็บนี้มาจากเกมไปแล้วแจสเปอร์เปิดฉากยิงมาตรงนี้เมกาไมล์ไปเก็บชเวฟมาจากเกม
โหนัวจัดอะ <laughs> นัวจัด
โอ้แล้วก็จบเลยฮะเพอร์แปดแปดครับจบสิบห้ามีสามคิวเท่านั้นครับ
เรียบร้อย power จบไปแบบ ไม่มีแต้มไม่มีแต้ม rank point
แล้วดูฮะก่อนที่เพอร์มูดจะเข้าไปเนี่ยต้องเจอระเบิดมิดก่อนด้วยนะครับ
คือมันนัวด้วยความที่ว่ามันนัวจัดในนี้ไง
ครับและโอ้
แล้วเป็นเอ็ม สิบหก ครับแม่ไปน็อกไซโลแกนและจัสเปอร์ไประเบิดน็อกใส่ยี่สิบสี่ทีอาร์แล้วบุกเลยฮะตอนนี้เพอร์มูดครับ
โอ้โห ปอมูดบอกว่าถ้าจะแพ้ขอแพ้ด้วยตัวเองถ้าจะแพ้ขอแพ้ด้วยตัวเองแล้วเฟียทอยเฟียทอยเฟียทอยว่าไงแล้วหมีภูไปเก็บนูซี่จะเก็บไปดีอินฟินิตี้จบสิบสี่พี่อาร์มีสองแต้มอยู่แจสเปอร์ระเบิดเก็บยี่สิบสี่ทีอาร์ไปริมรั้วตรงนี้ว่าไงแล้วล็อกโดนระเบิดน็อกไปก็จะแจสเปอร์เอาเลยครับเปอร์มูดเข้าตีมาแล้วเฟียทอยไปน็อกป๊อปได้เหมือนกันแล้วเฟียทอยสามตอนนี้เก็บป๊อปจะเก็บไปเฟียทอยตัวรอดอยู่เฟียทอยตัวรอดอยู่แล้วฮิปป้ายมาจากนี้เอซี่น็อกเอ็กอีเอ็กไปแต่ว่าเจ็บหนักเขาเข้ามาซ้ำเฟียทอยเข้ามาซ้ำเรียบร้อยปมูดจบหมดเลยครับ
ฟินฟินออกต่ออุ้ยหัวตารางออกสอง เหลือโปรมุด ต้องรอดู เหลือหนึ่งละ ออก เรียบร้อย หัวตารางออกหมดเหลือแฟแคน
โอ้โหหมดโอกาสครับตรงนี้จบสิบสามมีสามคิวเท่านั้นครับตรงนี้ครับจากฝีมือของเดมิ
<coughs> คือเฟสแคนนี้ ต้องเอาแต้มแต้มอันดับแล้วอ่ะ
เออ
ทและไซซ่าไปเก็บคิววินทอร์เรสออกเกม
ต้อง save แล้วอะแต่ว่าอีทูไน
เออ
และเฟสแกนจบสิบสองไปแล้ว
ไปแล้วนะ
โอ
เอ้าเฟสแคนไปไหนแล้ววะโอ้โหได้หนึ่ง
โอ้โหเอาเลยค้รับเดือดแล้วครับตอนนี้
หัวตารางตอนนี้โดนตัดไปหมดแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นโอกาสของกลางตารางกันแล้วครับ
แต้ม ไม่แต่หัวตารางออกหมดแล้วมันเหมือน ไม่มีผลละตอนเนี้ย เป็นช่วงของท้ายตารางแล้วชอปเปอร์คิวซีแฟต
ใช่ ดูครับชาร์เปอร์เข้ามาเดือดเดือดเหมือนกันตอนนี้ชาร์เปอร์ลงไปในแอ่ง
เดอะมิดอาร์ RRQ โอ้โหอยู่ครบ
ลงไปในแอ่งแบบนี้แล้วดูมาตินก็ตายวงไปแล้ววอร์ดัสจบสิบเอ็ดมีหนึ่งคิวเท่านั้นลาซิโอไปน็อกใส่ไอแม็กครับตอนนี้แล้วเมก็มายไปตายวงเองฮะตรงนี้และลาซิโอครับได้คิวจาก
<laughs> อยู่ครบ ท้ายตารางนี้อยู่ครบ
ไอแม็ก ไป เอ เอฟ จบอันดับสิบไปมีห้าคิว
เอ้า ใช่ครับแล้วไปชิคตามมาเลยติดบอกเฮ้ยเดี๋ยวจะ
โอ้
อืม
กลับฮะตอนนี้หัวตารางไปกันเพียบ
โหวงเข้าใครเนี่ย แฟด
แล้วออนิสเนี่ยเข้ามาฝังตัวอยู่ในโกดังแล้วด้วยนะครับโดยที่มีเบคอนเนี่ยคือขออยู่ด้วยก่อนฮะตอนนี้
ครับ
เออนี่ฮะ
เออนี่เออนี่พยายามวิวดูอยู่ครับเหมือนรู้แล้วแหละครับว่าโกดังมีคน
ครับ แล้วเหมือนจะ mark จุดเฟสทอยไว้ด้วยนะครับ แต่โกดังนี้ก็มี เอ็ม ไอ ที เอช นะครับ RQ ครับอยู่ใกล้ๆเหมือนกันครับกับ Q Confirm ครับ
แล้วบาก้าตัวนี้ไปน็อกเทเลได้ของออนิกมาแล้วซ้ำเทเลจากเกมไปจากบาก้าครับ
เอาละ
บาก้าหกหกลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาหลบหลังนี่ฮะหลังไม้ก่อน
อืม ดูครับบาก้า
อ๋อผมดูละเบคอนมันบอกว่า
เวอร์มอสครับ
มันไปล้มสองครับ รถคว่ำไอ้กล้องมันขับรถคว่ำ
โอ้โห
พลาดง่ายเกิน
ภาพตรงนี้นี่กลายเป็นว่า วงมันอยู่กับ วงอยู่กับออนนิกส์นะตอนนี้รถเฟียสเปิดน็อกใส่จัสวิตได้ก่อนแล้วบาก้าครับไปน็อกรถเฟียสขึ้นมาฮะเทรดกันไป
โอ้อาร์คิว
อืม
ฮะสามทีมนี้
เอาละครับมาลุมมาตุ้มกันอยู่ RQ จะเข้าตีด้วยครับท่านผู้ชม เล่นสมองระเบิดน็อกเจ้าเป็นทางเจ้าเกอร์นะพี่อาร์ตนะเออแล้วโซโดนไฟน็อกจากลาสไตล์ไปแล้วเออนี่โซนนี้ไปเก็บสโตนสตีลคิวมาฮะแสบจริงๆแล้วดูปอนไซปอนไซเหลืออยู่กับรถเฟียสชุบรถเฟียสกลับขึ้นมาได้ปอนไซวิวดูอยู่
อืม
ดี ทู อี ไปเก็บเซเบ้ได้แต้มติดไม้ติดมือสำหรับเบคอนไทม์แล้วรถเฟียสน็อกวงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ปอนไซชุบมาแล้วก็ตายวงไปครับเอเมเนสก็ไม่รอดครับบาก้าเก็บปอนไซไปจบอันดับแปดมีสี่แต้มคิว
ดูครับแล้วก็ลงมาลูดครับตัวนี้แม่อ่าคิวยังไปต่อแต่มาเจอคิวคอนเฟิร์มดักคิวคอนเฟิร์มไปมีผู้น็อกไปมีผู้สแลปซ้ายสแลปขวาเรียบร้อยดีครับ
อะไรวะเนี่ย เออสวย
โอ้โห
เป็นไซซ่าฮะเก็บหมดเลยฮะแม่เจ้า
โอ้ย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 
ใช่ครับ
เกอร์นี่คิวคอนเฟิร์มนะ
ไอเอิร์นนี่ใจเย็น
ถูกต้องครับแล้วดูไซซ่าจอนี้เก็บมีผู้ไปเมื่อสักครู่นี้ครับแล้วเฟียทอยตายวงไปเดอะมินิสปอร์ตโจอันดับหกมีสามแต้มคิวครับ
เฮ้ยเข้าอันดับห้าละสวย
เบคอนไทม์เกาะเข้ามาติดๆได้เหมือนกันครับดูครับเออร์นี่กับ ดี ทู อี ครับแล้วระเบิดจากไซซ่าไปโดนซีสกาวนี่ตายไปฮะออนิกจบอันดับห้าครับแล้วกลายเป็นทีมแฟลตทีมแฟลตบาก้าอยู่ด้านบนไฮกราวจะกดฟรีๆจากโกดังตรงนี้
เอ้ย รู้เหรอ อาคิวมาเถอะขอร้องไอ้เบค พอละแค่นี้แหละ <laughs> เบคพอแค่นี้พอ
บาก้าครับ
ทัปเปอร์น่าจะได้ที่สี่ครับหนึ่งในสามนี่
ยัง
ผมพนันให้ว่า
อยู่บาก้าแล้ว
เฮ้ยถามจริง
แฟตที่หนึ่ง
ระเบิดย่อนไป
อาคิวที่สอง
ถามจริง
เบคที่สาม
แล้วกดมากล้วยชี้กดมาบาก้าระเบิดน็อกไซซ่าจนได้
สวยนี่ไง
แล้วสเปซส่วนไปของเวลมอสว่าไงแล้วกล้วยชี้ตายวงไปเวลมอสรอจังหวะชาร์เปอร์จบอันดับสี่ไปแล้วตอนนี้เหลืออาร์อาร์คิวเหลือเบคอนไทม์เหลือทีมแฟลตครับท่านผู้ชม
อาคิวเอาที่สามไปพอเอ้ยไม่ใช่เบคเอาที่สามไปพอ ขอขอให้อาคิวหน่อยคะแนนกำลังวิกฤตอยู่เฮ้ยขอปุ๊บโดน
แล้วเขาลูดมาเรียบร้อยฮาเดสครับได้คิวจากไซซ่าไปครับ
<laughs> ขอปุ๊บโดนหนึ่งคิวเลย
ทีมแฟลช สามทีมนะครับ ช่วงชิงกันนะตรงนี้ทีมแฟลช RQ และเบคอนไทม์ โอ้แล้ว RQ นี่ถ้าได้คะแนนเยอะนี่ก็จะสามารถเอาตัวเองออกมาจากโซนเขาเรียกว่า red zone นะ
ครับ
โซนตกชั้นนะครับโอ้แล้ววงเด้งเข้าหา RQ ด้วยครับ
รอมือที่สามเอ้ยแต่วงเด้งเข้าหาคิวนี่ว่า
เออเอาแล้วฮะเฮ้ยแต่ว่าสวนมาตัวนี้ยืนยิงนิ่งไปนิดนึงฮะเดชครับไปยิงน็อกเออร์นี่ได้แล้วเดชเก็บเออร์นี่ออกจากเกมไปเอาแล้วครับเบคอนไทม์เหลือดี
เอ้ยยาโอ้โห จะมาลัดคิวทำไมนี่
ทู อี คนเดียวแล้วครับ
ฮาเดสครับ ทีมแฟลชเวลมอสกับฮาเดสตัดมาที่เวลมอสครับ แล้วเดินได้เข้าใส่มาลัชนายรออยู่
โดนนะ โดนนะ เฮ้ยรัดรัด
ถ้าเช็คไม่ดีนี่ผิดเหลี่ยมนะครับ
สวยรัด
แล้วเขาออกมาลูดก่อนเลยโอ้โหลัช
พี่โอ้โห
สวยรัดเออ
นายฮะอย่างคมแล้ว double knock เลยฮะลัชนายอย่างเฉียบ
เฮ้ย โอ้โหยิงซ้ายมาเป็นพียิงซ้ายทีเป็น
สวยสวย
double knock ของลัสนายและซับเวฟออกจากเกมไป
ที่หนึ่งอยู่อยู่แค่เอื้อมเออเหลือฮาเดสตัวเดียว
แล้วพีดีจะเดินมาแจมไม่แต่ฮาเดสปาดพีดีตายไปครับแล้วนายน้อยจบเกมมาเก้าจากเกมไปเหมือนกัน
เอาเฮ้ยยังไม่จบเอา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 
แล้วนายน้อยเดินแล้วนายน้อยเดินแล้วนายน้อยเดินต่อแล้วจังหวะนี้
โอ้ยร้องทำไมขนมปัง
RRQ กินไก่
โอ้กินไก่แบบชิวๆฮะท่านผู้ชมครับ
ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ละ
แปด kill ฮะจาก RRQ ครับ
ผมเพิ่งเห็นว่าวงเข้า RRQ
ได้คะแนนมาค่อนข้างสวยเลยครับ
ปวดหัวเลย
นี่ฮะ RRQ ครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
<coughs>
damage ครับ เจ็ดร้อยแปดสิบ heal ครับ damage ที่ได้รับก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบเก้า ถือว่ารับหนักเหมือนกันเลยครับ แล้วก็ได้มาแปด kill